หมานสุดยอดจ้าพี่น้อง
เหลือกระตาเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า พี่น้องจ้า จุ่มแรกจ้า อุ้ยขาอ้ายขา สวยๆจ้า งามๆจ้าสองดอกจ้า งามๆจ้าอ้าวสองดอกสวยๆจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่10กันยายน2567จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าหน่อยเนาะ
ครับผมบ้านน้องเมฆครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
มื้อนี้ก็ฝนตกจ้ะพี่น้องตอนเที่ยงคืนจ้ะ แบบแห้งเนาะอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับอยู่นี่ก็แห้งอยู่ครับพี่น้อง
อยู่ป่าเฮ็ดก็แห้งจ้ะพี่น้อง เสียงอ้ายเพิ่นก็สิเปลี่ยนแหน่เด้อจ้ะเปลี่ยนหลังจากแม่ปามีเศร้าอ้ายเพิ่นก็เป็นต่อจ้ะ
ครับผม
เป็นหวัดเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะกับไปลุ้นไปชมนำเฮาสองคนจ้ะสิได้เก็บเห็ดอีหยังแหน่จ้ะมื้อวานนี้เฮาก็ได้เป็นเห็ดผึ้งข้ามนำเนาะ
ครับผมมีเผิงข้ามแล้วครับออกใหม่ครับเห็ดกอนี่ยังออกเรื่อยๆเนาะก็สิตามเบิ่งเกือบทุกชนิดแล้วครับพี่น้อง
ไปจ้าลุ้นนำเฮาสองคนจ้ะพี่น้อง
ไปครับ
พี่น้องจ้าจุ่มแรกจ้าผึ้งข้ามจ้ะ งามๆเลยจ้า ตอนดึกฝนตกจ้ะพี่น้องบ้านแม่ปามีอุ้ย จุ่มแรกแหกหมานจ้า ขาโกนเนาะเดี๋ยวไปหอดบ้านเฮาก็จังแต่งออกอีกจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยมีอยู่เนาะ อ้าวต่อด้วยกอแดงจ้ะพี่น้อง บ้านแม่ปามีฝนตกตอนเที่ยงคืนจ้ะแบบแห้งเลยจ้า กอแดงจ้า ถือฝนหัวเหลือมงมงจ้ะ สวยๆจ้า ดอกหนึ่งจ้า อุ้ยขาจ้ะพี่น้อง จุ่มงามๆจ้า อุ้ยจะเป็นอันซ่อนขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง โอ้เห็นแต่ดอกจ้ะ เอาอีกจ้ะพี่น้อง โอมนี่ถือแทะจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ สองจ้ากำลัง หมุดดินขึ้นมาจ้ะโอ้ยมีขามีแข้งอยู่จ้ะ งามจ้าขายาวจ้ะดอกนี้ อุ้ย
สวยๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า แล้วก็มีเป็นหวัดเด้อจ้าพี่น้อง อุ้ย ปาดขาอ้ายขา มึงนี่จ้าพี่น้องขา
อือ
ขาเท่าแขนนี่แหละจ้าพี่น้องขาเท่าแขน อ้าย อ้ายปู
เป็นจั่งใด
ปาดพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ย สุดยอดแห้งจ้ะดอกนี่ ผมนี่สามดอก รุ่นขาใหญ่จ้ะ โอ้ย นี่ก็ใหญ่คือกันจ้า โอ้ย ผมนี่บ่ได้เก็บหึงเลยจ้ะ กอแดงจ้า ผึ้งขาลายจ้า จุ่มหนึ่งจ้า มาโฮมนี่สองดอกจ้า โฮมใหม่จ้าพี่น้อง นี่ก็เห็นสองดอกจ้า อีกดอกจ้า กำลังมุดขี้ดินจ้ะ โฮมละดอกสองดอกสะสมกันไปจ้ะ หลายโฮมก็หลายดอกเด้อจ้ะ โฮมนี่มีดอกหนึ่งจ้า มีแต่สวยๆเลยจ้ะพี่น้อง อู้ จะไม่อ่อนซ้อนขาเห็ดดอกนี่นะ ดอกนี้ถืกฝนหัวเหลือมม่วงๆจ้ะ นาแลจ้า เห็ดผึ้งขมิ้นจ้า กอแดงจ้า สวยๆจ้ะ นี่ กอแดงจ้า โฮมนี่สองดอกจ้ะพี่น้อง ลุ่นขา ลุ่นขา อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ สวยจ้ะ แต่มีสองจ้ะ มีสาม อุ้ย แดงจึ่งขึ่งจ้า ผมตะโลกหก สวยจ้ะ บ่มีหม่องติเลยจ้า พูนอ้ายอีกดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง พูนสองจ้ะ โอ้ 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 มื่นแฮงจ้ะ โอ้ มีแต่งามๆจ้ะเห็ดมันนี่
สองดอกครับพี่น้อง
เสียงอ้ายก็เป็นหวัดเนาะ
<laughs> ครับผม
งามๆจ้า โฮมละดอกสองดอก สะสมกันไปจ้ะ นะ กำลังมีงะๆเนาะ
ครับผม
มาโฮมใหม่จ้า โฮมนี่สามดอกจ้ะ นี่สอง โอ้ย ผิดกันแฮงจ้ะ พี่จ้า อีกดอกหนึ่ง อยู่ในแน่เด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ขย้อนสิเห็นจ้ะ โอ้ย สามดอกสามไส้จ้ะ ใส่ไปอีกไส้หนึ่ง อีกดอกจ้า สรุปว่าหาจ้ะพี่น้อง เห็นแล้วก็เก็บเลย ไปย่างหาใหม่อีกจ้ะ ผมนี่หาดอกจ้า จุ่มหนึ่งจ้า อุ้ย สงสัยแสบแห้งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า แดงจึงครึ่งจ้า สวยๆงามๆจ้าบ่มีหมองผิวเลยจ้าดอกนี้
พอกันกับป่าเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ป่าเพิ่นก็มาคือกันครับพี่น้อง พอกันประจำแล้วครับ
พาอยู่หากินบ้านๆเฮาเนาะ
ครับผม
ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า ผมตะโลโคกจ้า ดอกหนึ่งจ้า อุ้ยขาสวยอยู่อ้าย นั่น อุ้ยสอง อุ้ยได้ดอกหนึ่งเนาะ
เอาดอกหนึ่งละ
สองดอกได้อ้าย สี่ดอกหนึ่ง
โอ้
โอ๊ย
โอ้บ่ได้
บ่ได้จ้ะพี่น้อง
โอ้เป็นแบบเดียวกันเลยเนาะ
เฮ็ดโฮมนี่เป็นเสือล่าตลอดเลย โอ้เสียดายเด้สองดอกบางงามเนาะ
ครับผม
โฮมนี่เมื่อวานได้สี่เอาอ้ายสอง
สองบ่
สองสองนั่น เห็นบ่ บ่เห็น
เห็นอยู่แวบๆ
สองดอกจ้า สวยๆจ้ะ แดงจึงครึ่ง จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มที่สองจ้าห่มนี่ โอ้ยอ่อนซ่อนขาเฮ็ดเด้ แดงจึงครึ่งจ้ะพี่น้อง แดงหอดขาดอกนี่ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องห่มละดอกสองดอกสะสมกันไปจ้ะ บางห่มก็บ่มีเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม สิมีออกใหม่เป็นเห็ดผึ้งข้ามเนาะครับพี่น้องเฮาก็ที่แรกเฮาก็ได้เก็บอยู่ครับ แต่ว่าเลือกนำเห็ดกอก่อนครับพี่น้อง
เฮ็ดเผิ้งข้ามถือว่าเป็นหมู่เนาะเพราะว่ามากกว่าสอง
ครับผม มีดอกหน่อยเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง
สองอ้ายสอง
อุ้ย
บรรยากาศครึมๆจ้ะ
ได้ละ
เห็นบ่พี่ แบบใหญ่เด้นี่
มื้อนั้นได้ดอกใหญ่ๆแล้วเนาะ
แม่นจ้ะพูน
ผมเดียวกันครับพี่น้อง มื้อนี้สองของแท้ครับ
พูนอ้าย สองของแท้จ้ะของแท้ เท่าไรคะ ยันขาหัก ขาสิหักขาสิหัก สองดอกจ้า นี่ไอ้
โอ้ย
<laughs> เอาใส่ตาก่อนเนาะ
ใส่ตากัน
นี่อ้าย
สามครับมื้อนี้
สามสวยๆจ้ะโอ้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  เอาเห็นแล้วบ่
โอ้
จัดบ่ ใส่อุ้ย
<laughs>
<laughs> ใส่เดียวกันเลยจ้ะ เห็นบ่อ้ายเห็นบ่
บ่ทันเห็น
<laughs> อุ้ย
เอ้ย
พี่อ้าย
ครับพี่น้อง
ดอกนึง เห็นบ่
โอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้วใส่แบบนี้เนาะ เอ้ย จุ่มนึงจ้า อีกดอกจ้า ผมเดียวกันจ้ะหักออกไกลกัน
ไปคนละหมครับพี่น้อง ลบมาเป็นยำเห็ดข้าวดิน
เดี๋ยวหลายเติบไปได้อะ ลำไงเลยจ้ะ แข็งดีอยู่จ้ะยังแข็งอยู่จ้ะ พุ่น ได้บ่ได้อยู่จ้ะ
สีไปเหลือยด้วยครับ
สีแล้วเนาะเห็น <laughs> มื้อวานก็สิจุ่มเนาะเฮาบ่เห็นเนาะ
ครับผม
นี่จ้ะได้บ่ดอกนี้ โอ้ได้อยู่จ้ะ ผมนี่ดอกหนาดีจ้ะ สวยจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ได้บ่ล่ะ
จังหวะ
โอ้ยแข็งอยู่ ผึ้งขาวจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า ปกติเด้นี่กอแดงเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> กอแดงจ้า โอ้ได้แต่ดอก อุ้ยสวยงามจ้า
ดอนนี้ออกเบิดสุเฮ็ดครับพี่น้อง ก็สิยังอยู่ดอนนี้เบิ่งก่อนครับสิเข้าหาเบิด ทุกชนิดแล้วเนาะแม่ป้ามี เพราะว่าสงสัยเฮ็ดเผิงข้ามนำครับพี่น้องเพราะว่าเราได้เก็บมาแน่ครับ ตอนนี้ผมเฮ็ดกอเนาะ
จ้า
บ่มีครับ
เหมือนเดิม
<laughs> เอาเข้าเบิ่งเฮ็ดกอก่อนแล้วครับพี่น้อง
กอแดงจ้า เอาเอาเอา แดงหลังซ้ำจ้า สวยจ้ะ เก็บผ้าไปเด้อ อุ้ย พูนอ้ายดอกหนึง อู้ตาดีแห่งไต่ตองก็เห็น คมไหมจ้ะ กอแดงบ่
จังว่าบ่หลังขาวๆจะเฮ็ดหยัง
โอ้ยเห็ดแดงหลังซ้ำ
ครับผมเพื่อความรวดเร็วก็แยกกันหาเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดข้าวดินครับพี่น้อง
ว่าแม่นดอกไผ่ <laughs> อ้าวขอเฮาไปเก็บจ้ะ ถ้าพี่ก็มีได้อะ
เอาเก็บเลย
งามเด้อจ้ะ แข็งดีพอ สองดอกจ้า สวยอยู่อ้าย จุ่มหนึ่งจ้ะ แดงหลังซ้ำจ้า ผึ้งน้ำอ้อยจ้า อ้าว มื้อนี้เห็นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ อุ้ยจ้ะพี่น้อง ขาลายเลือดจ้ะ ดอกแบบใหญ่เลยจ้ะ แข็งดีอยู่จ้า ขาลายเลือดจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นบ่ตกปกบ่ต้องสูนเนาะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกนี้จ้ะพี่น้อง สวยแฮงจ้ะ อุ้ย ดอกนี้ สวยคือกันจ้ะ ขาลายเลือด ดอกหนึ่งจ้ะ ทำไมนอน
ไปขึ้นไต่กกไม้เนาะ
ขาลายเลือดจ้ะ พุ้นอีกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง อีกดอกจ้า อีกดอกจ้ะพี่น้อง อ้าว มาทางนี้เห็นหน้าตาแน่จ้ะ ขาลายเลือดสวยๆจ้า ผึ้งคามจ้า
เริ่มมีแดดแล้วครับพี่น้อง
พอแล้วบานนี้ พอแล้วจ้ะพี่น้อง ผึ้งแดงคามจ้ะ งามๆจ้ะ พี่อีกดอกหนึ่งจ้า
เพอเวอร์เลยครับพี่น้อง
ป๊าด
<laughs> สวยเนาะ
จ้ะ อุ้ยอ้าย หนึ่ง สอง สาม
พุ้นบ่
แม่นจ้ะ
อู้ พุ้นครับพี่น้อง
เก็บจ้ะพี่น้อง แม่ทัพเพิ่นจ้ะ แม่ทัพ นี่จ้ะ โอ้ย แม่นสิได้ขอบคุณแบบใหม่พัชรีแล้วบ่อ้าย เฮาก็ไปแต่งขาอยู่บ้านอีกเทื่อเด้อจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะ ทางนี้ยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง มีหลายไซส์จ้า นี่อีกอ้าย โอ้ย ผึ้งขาลายจ้าอุ้ยงามๆเลยจ้ะ
สองดอกนี้ให้แม่ป้ามีเก็บกับหมดเด้อ
โอ้ แม่ปามีก็เก็บตลอดละอ้ายอุ้ย สวยเด้อจ้ะ หมดเพิ่นหมดลีนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยงามแฮงจ้ะ สวยจ้ะ ขาลายเลือด เป็นจังไดจ้ะ
ได้บ่
แข็งอยู่เด้อละอ้าย
โอ้หมู่เพิ่น
เอ้ย
<laughs>
สองดอกอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
ทางนี้เปื่อยแล้วครับพี่น้อง
สองดอกเปื่อยพี่อ้ายเอาบ่เปื่อยอ้าย
อ๋อ
สวย สวยอ้ายสวย สวยคือไผวะ อุ้ยสอง
อุ้ยสอง มันสิว่าสวยคือผู้เก็บดินเนาะ
โอ้
<laughs>
<laughs> หูทันแท้วะ ดอกนึงจ้ะ โอ้ย ขาลายเลือดจ้ะพี่น้องอุ้ย
เฮ็ดผึ้งขาลายมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ แข็งดีเด้อจ้ะ
ดีครับ
โอ้ยเสียงหาขาดังโกะ อีกดอกจ้า นี่แต่ดอกจ้ะ
พี่
เฮ้ย โอ้หมู่นี่ หลายดอกเลยเนาะ
แม่นครับ
สวยบ่ดอกนี้
แก้วอยู่
แก้ว อ้ายว่าแก้วจ้ะ อุ้ย สามจ้ะพี่น้อง อู้โฮมนี่ หลายดอกอยู่จ้ะ
แต่เพิ่นได้ออกก็ต้องจังซี่เนาะ
แม่นจ้ะ
พี่อีกเด้
อู้สามคือกันจ้ะ
สีกับดอกใหญ่เป็นไงพี่น้อง
โอ้นี่เนาะดอกใหญ่เนาะ อู้อ้ายหา
ได้ละ
นี่เด้สองได้นี่
<laughs>
อุ้ยขาลายทำงานจ้ะพี่น้องมื้อนี้ กอแดงก็ทำงานผึ้งข้ามก็เห็นจ้ะขาวดินก็เห็นมื้อนี้ บ่เห็นแต่เห็ดละโงกจ้ะ อีกดอกจ้า
เป็นจั่งใด <laughs>
พูนกระตาเลยจ้ะพี่น้อง เอาไม้เฮายังอีกอยู่เนาะ
ครับผมยังอีกยาวอยู่ครับพี่น้อง
ขาลายเลือดจ้า มาห่มไหมเนาะ
ครับผม
โอ้หันก็ได้หลายดอกจ้ะ ผึ้งแดงข้ามจ้า ขาตุ๊กตาเลยจ้ะดอกนี้ อ้าวสองดอกสวยๆจ้า สวยๆจ้ะพี่น้องโอ้มื้อนี้เห็นหนาขึ้นกว่าเก่าจ้ะพี่อ้าย นำมา นำมา
อุ้ยเนาะ
สวยจ้า เห็นบ่ ก็ไปแต่งออกอยู่บ้านอีกจ้ะ
พี่แม่ป้ามี ดอกใหญ่เพิ่น ได้บ่บูนี่
มีค้างบ่
แม่ค้างแล้ว ในนี่ดอกใหญ่ที่สุดครับ เอาเบิ่ง ยังพอแกงได้บ่
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ สองหัวตัวอ้าย
สองเนาะ
แกงแสบเด้อจ้ะนี่ ปูแม่ปลาหมีมักมักจะเฮ็ดสนิทนี่ ก่อแดงจ้า
จากเฮ็ดเพิ่งข้ามมาเนาะ
แม่นจ้ะอ้าวแดดแจ่มเลยจ้ะบาดนี้ มาอ้ายเป็นของเฮาแล้ว ไปอยู่บ่เศร้าจ้ะพี่น้องมาอยู่บ่เศร้าจักมือเพิ่นก็ต้องเกิดให้เฮาเก็บจ้ะ อุ้ย สุดยอด
บ่ต้องตัดเลยเนาะ
บ่ต้องตัดจ้ะ ตัดเองโดยธรรมศาสตร์ มาจนเถาะเด้อจ้ะเฮ็ดห่มนี่ มื้อนี้ได้สอง ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆแล้วจ้ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นจ้ะ ผึ้งดำจ้า
บ่แม่นกำลังได้บ่มัน
แม่นจ้ะกำลังได้ จ้าขอโฮมเฮ็ดกอจ้ะ โอ้ยเหลือครึ่งหนึง
โอ้แต่ว่าสียังสดๆอยู่เนาะ
จ้ะ โอ้ยไปทางเขาแล้ว กอแดงจ้า
เอ้ยชั่วโมงหนึ่งจึงเห็นดอกหนึ่งครับพี่น้อง
มาโซนทางนี้เนาะ ห่างจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านนะครับพี่น้องไปเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ
ยกโป้จ้ะพี่น้องยกโป้ ผลงานเฮามื้อนี้หมานสุดยอดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวก็ได้เก็บเห็ดผึ้งหลากหลายชนิดขึ้นมาจ้ะพี่น้องเอาเบิ่งผลงานโดยรวมได้จ้า
ครับผมอันดับแรกเราก็นำเห็ดกอครับพี่น้อง
เขามาที่แรกได้เห็ดผึ้งข้ามได้อ้ายหมู่แรกเลย
ครับผม
ตานี่สิเป็นเห็ดดอกจ้ะพี่น้อง กอแดงเห็ดคู่บุญคู่บารมีเฮาเนาะ
ครับผม
แล้วก็ขาวดินจ้ะพี่น้องนาแลแล้วก็แดงหลังซ้ำจ้ะตานี่เห็ดดอกจ้ะพี่น้องมื้อนี้เหลือตาใส่ถุงจ้ะพี่น้อง ถุงนี่ก็สิเป็นเห็ด ผึ่งข้ามจ้ะพี่น้องผึ่งขาลายผึ่งดำได้ดอกหนึงจ้ะผึ่งขาว ผึ่ง ติ๋วจ้ะพี่น้องผึ่งขาเตี้ยจ้ะมื้อนี้เฮาก็ถือประมาณสุดยอดเนาะพอประมีเนาะ
ครับผมเหลือกระตาเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหมานของเฮาอีกมื้อหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่ามื้อวานหมานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้หมานกว่ามื้อวานอีกเด้อครับ
ทุกมื้อเฮาเอามากระตาเดียวเฮาก็สิได้เต็มตาพูนตาเนาะ
ครับผม
มื้อนี้คันแม่น สั่งอาหารกะพิเศษเด้อจ้ะพี่น้อง พิเศษใส่ไข่จ้ะไข่สองหน่วยพุ่นจ้ะพี่น้อง ผลงานเฮาจ้ะเหลือตาใส่ถุงจ้ะถุงนี่ก็ถุงบักใหญ่จ้ะพี่น้องพุ่นเนาะ
ให้มัน ตาหน่อยๆก็เต็มเนาะ
แม่คันแม่นเอากระตาหน่วยที่เฮาใส่ประจำมากก็เต็มจ้ะพี่น้องเฮ็ดกะดอกใหญ่เนาะ
ครับผม
ผึ้งขาลายดอกใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องกะแกงได้จ้ะบ่แม่นว่าสิ เละเนาะ
ครับผมเห็ดกอก็มีแต่งามๆอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้
จ้า เฮ็ดกอก็ยังมาตรฐานคือเก่าจ้ะพี่น้องพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่10กันยายน2567จ้ะพี่น้อง รอลุ้นนำกันจ้าว่ามื้ออื่นเฮาสิได้เก็บเห็ดอีหยังเนาะ
ครับผมผึ้งครามสิพืชขึ้นบ่ครับพี่น้อง
จ้า
หรือว่าเห็ดกอสิยุบไปบ่หรือว่าสิออกเพิ่มครับ
ลุ้นนำกันมื้อต่อมื้อจ้าพี่น้องเห็ดก็บ่ได้ออกทุกคุมเนาะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า